ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออ
สวัสดีครับพี่ภาค พี่ภาคก็วันนี้จะรบกวนพี่ภาคว่าหลังจากที่เก็บเกี่ยวไปแล้ว
อ่า
นะครับก็อยากอยากจะสอบถามนะครับโดยที่เดี๋ยวพี่ภาคแนะนำตัวเองนิดนึงนะครับครับโอเคแนะนำหน่อยครับ
อ่า ครับครับ อ่าอ่าสวัสดีครับผมสารวัตรกำนันสุทธิพงศ์คฤหเดชอยู่
ครับ
ยำแดง อ่าครับ
แล้วครับแล้วก็สภาพสภาพของของนาข้าวก่อนที่จะใช้ปุ๋ยต้าถงเนี่ยนาแปลงนี้เป็นอย่างไรบ้าง
โอ้ นาแปลงนี้เมื่อก่อนตอนที่ก่อนที่ฤดูตอนที่กุมกุมภามีนานะ น้ำในคลองมันเปรี้ยวน้ำในคลองมันเค็ม แล้วพี่วิชิตที่มาวัด วัดแล้วมันได้เท่าไหร่ความความความเปรี้ยวมันอ่ะดินมันเปรี้ยวอ่ะ
มีห้าจุดห้ามีมีหกมี
เออนั่นแหละใช่อันนั้นที่มันเสีย
ครับ ครับ
แต่มันเสียงทั้งตำบล
ครับ
ปลายนาเสียงทั้งตำบลนะ
อืม
เนี่ยแล้วก็มา มา ก็มาลองดู ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอันเนี่ย
อ๋อแต่ก่อนหน้านั้นที่นาแปลงเนี้ยเคยได้เท่าไหร่ครับประมาณกี่ถัง
แย่ เจ็ดสิบนี่ถือว่าเก่งแล้วหกสิบหกสิบพื้น เจ็ดสิบนี่ถือว่าเก่ง
อืม
แล้วมาชุดเนี้ย ได้ได้ได้ร้อย
อ๋อครับแล้วตอนนี้เมื่อได้ทดลองใช้ปุ๋ยต้าถงนะครับเริ่มตอนใช้เป็นยังไงบ้างครับระหว่างที่ใช้
อ่า ระหว่างที่ใช้มันก็ดีนะมาเขียวทนลงรากลึก รากเนี่ย รากนี่มันลงหาอาหารเนี่ยลงลึก
อืมลงลึก
เออเออแต่เขาล้มกันแต่ข้าวผมไม่ล้ม
ข้าวไม่ลงแข็งแรง
อ่าแข็งแรงแข็งแรง
ข้าวแข็งแรงแล้วมีโรคมีแมลงอะไรมากวนไหมครับ
ไม่มีอะ
ไม่มี
ไม่มีเออ
ข้าวดูแข็งแรงดี
ครับครับผ่านได้
ใช้ได้
ให้ได้
ใช้ได้ครับ
ผ่าน
แล้วก็ในช่วงเก็บเกี่ยวเป็นยังไงบ้างครับผลการเก็บเกี่ยว
ก็ผลผลิตอย่างที่มาดูกันเนี่ยมันก็ได้ร้อยอ่ะเออ
อ๋อจากเจ็ดสิบมาเป็นหนึ่งร้อยถังต่อไร่
หนึ่งร้อยถังต่อไร่
ครับแล้ว
อ่า
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจ <laughs> ได้ใต้ได้ตาถงมาช่วย
<laughs> แล้วเดี๋ยว ขอแล้วคราวคราวหน้าจะจะใช้ของเราต่อไหมครับ
ยามวิกฤต ใช่ใช่ฮะได้ต่อ
นะครับ อ๋อ
แล้วคราวหน้าแต่หน้า หน้าอันเนี้ยหน้าหมักตังเนี่ยอาจจะจะใช้น้อยเพราะมันเป็นมันจะเป็นหมักเลนนะถ้าเราใส่แบบเก่าใส่ใส่ได้ละ แบบร้อยโล แบบชุดที่แล้วชุดที่แล้วแรงมานาน
ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าชุดนี้อาจจะใส่ไม่ได้ร้อยโลอาจจะใส่ครึ่ง
อ่า ครึ่ง
ห้าสิบกิโลต่อไร่
อ๋อที่เคยใช้หนึ่งร้อยกิโลต่อไร่
เออ
จะลดจำนวนปุ๋ยลง
ลดลดลง
เหลือห้าสิบ
เหลือห้าสิบ
ครับกิโลต่อไร่
แล้วถ้ากลับไปอีกเที่ยวหนึ่งก็จะใช้ร้อย อีกฤดูหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้จะใช้อ๋อครับ
เออก็อีกฤดูก็จะใช้แบบที่แบบเนี้ย
ครับขอขอสอบถามนิดนึงนาแปลงนี้เนี่ยเป็นการทำนาแบบนาหวานนาตมใช่ไหมครับนาหวานน้ำตมนะครับครับตม
น้ำต้มน้ำต้ม น้ำต้มน้ำต้มครับหวานน้ำต้ม
โอเค
แต่คนต้องทำใจนะ ถ้าเขา คนที่อาจจะไปใช้อ่ะ เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะทำไมมัน มันงามแบบไม่เขียวป๊อดเหมือนที่ใส่ปุ๋ยเคมีอันนี้เป็นงามใบชานะคุณต้องเข้าใจนะ งามใบชาเนี่ย เกษตรเขาบอกเพี้ยพวกอะไรจะมาหนอนเหนิมจะไม่มีถ้างามเขียวอ่ะ แมลงมันจะมา คนที่ใช้ตัวนี้ต้องต้องทำใจต้อง ต้องคือว่าต้องเราต้อง ต้องคนต้องมีเรื่องเรื่องอะไรอะไรเกษตรมั่ง
อืม
อย่างผมเนี่ยผมโดนมาสองรอบ ใช่ไหมอันนี้รอบที่สองรอบแรกเนี่ยไอ้น้องๆที่มันจบเกษตรมาใหม่ มันก็มาเคยมาทำไร่เดียวมันได้ร้อยยี่สิบถังเนี่ยมันก็ทำแบบที่เนี่ย
อืม
แต่ไอ้เราคนท้องนาดังดังเดิมเราต้องใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเคมีใช่ไหม
ครับ
ต้องการเขียวเพราะมันไม่เหลืองใบคา
อืม
เริ่มแรงบอกนะใจเย็น ไอ้เราเอาเหลืองมึง ก็ได้ร้อยยี่สิบถังอะ
ครับ
แบบเนี้ยแบบของ
อืม
ของต้าถุงไอ้ตาอะไรต้าถงอะไรเนี่ยเออ
ครับ
ต้องทำใจคนที่จะใช้ตัวนี้มันจะไม่เขียวปูดปัดหรอกใช่ไหม เขียวเขียวทันตาแบบเคมีมันไม่ได้
อืมอืม
อันนี้มันจะเขียวเรื่อยๆแต่จะเหลืองเหลืองใบคา แต่แมลงไม่รบกวน แต่ใช้ได้ดี
พืชแข็งแรง
พืชแข็งแรง
ไม่ได้เขียวเหมือนกับการใช้ปุ๋ยเคมี
เคมี ใช่
ครับ
ไอเคมีมันพูดปัดพอหวานไปแล้วต้องมาฉีดยา
ครับแต่ว่า
แบบที่เราใช้กันเนี่ย
ครับช่วงก่อนหน้านี้คือใช้ปุ๋ยเคมี
ผมก็ใช้เคมีไง
แล้วที่ได้เจ็ดสิบถังต่อไร่
ก็เจ็ดสิบก็ถือว่าเก่งแล้วเออเพราะว่าเราใช้เคมีมาแล้วเราก็ลงทุนเยอะ
เคเคมีใช้ราคาปุ๋ยนี่ต่อไร่เท่าไหร่ครับประมาณ
โอ้ ก็ลูกอ่ะ
ลูกหนึ่งต่อไร่นะครับลูกห้าสิบกิโลนะครับ
เออ ห้าสิบกิโลอ่ะ
ห้าสิบกิโลเคมีตัวนั้นคือ
ก็อย่างที่ทั่วไปสิบหก
สี่หกศูนย์ศูนย์ป่ะครับ
เอองวดแรกก็ใช้สิบหกยี่สิบ
สิบหกสิบหกยี่สิบ
เออแล้วก็มาตอนหลังก็มาพวกสิบแปดสิบสองหกอะไรพวกเนี้ยไอ้งัว
ครับ
เออสิบแปดสิบสองหกอะไรพวกเนี้ย แต่พวกนี้ราคามันก็ไม่ พอมาแปดสิบสองหกนี่มันแพงแล้ว
อืม
ไอ้สิบหกยี่สิบก็ยังห้าร้อยกว่าหกร้อย
ครับ
พอมา เบอร์หลองเบอร์สองเบอร์สามนี่มันจะแพงขึ้น
ครับตอนนั้นคือครั้งครั้งแรกก็คือใช้ใช้ปุ๋ยเคมี
ใช่
ลูกลูกหนึ่ง
อ่ะ
ลูกหนึ่งต่อไร่
ใช่
ครับแล้วเสร็จแล้วมีใช้เคมีครั้งที่สอง
ก็
อีกอีกลูกหนึ่งหรือเปล่าครับ
ใช่ ไม่อะอีกห้าสิบโล
อีกห้าสิบห้าสิบโลก็
ครั้งแรกเราหว่านไปห้าสิบใช่ไหมล่ะเออครั้งสองเราหว่านไปห้าสิบโล
อ่าใช่ ก็ทั้งหมดร้อยโลเคเคมีเคยใช้ร้อยกิโล
ร้อยโล เออก็เคมีไม่ใช่ครั้งแรกก็หว่านไปไม่ใช่ผมขอโทษขอโทษพูดผิดไปครั้งแรกก็เคมีเนี่ยใส่ ยี่ห้า
ใส่ยี่ห้าครับ
เออครั้งสองก็ยี่ห้า
ครับ ออกเป็นทั้งหมดห้าสิบอ๋อใช้ห้าสิบหนึ่งลูก
ก็ต้อง เออต่อหนึ่งลูก แต่ต้นทุนการผลิตมันสูงกว่านี่
อ๋อครับ
ต้นทุนการผลิตสูงกว่านะ เพราะเพราะอันนี้เราผมผมฉีดอันนี้พี่พี่ก็เห็นนะผมฉีดยาครั้งเดียว
ครับ
เออ
อืม
ถ้าผมใช้เคมีผมก็ฉีดยาสามสี่รอบอ่ะ
อ๋อแล้วงั้นรอบของการฉีดยาครั้งหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้โหสะดุ้งสิพี่
ครั้งหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็เป็นพันอ่ะ
ครั้งหนึ่งเป็นพันนะครับ
สิบไร่เนี่ยก็ต้องสองพันอ่ะ
สิบไร่
สองพันอ่ะขั้นต่ำอ่ะ
รวมรวมกันนะฮะรวมกัน
เออ ค่ายาสองพันอ่ะ
รวมกันสองพัน ค่ายาสองพันรวมค่าฉีดอีกนะครับค่าฉีดอีก
เออ ค่าฉีดอีกค่าฉีดค่าฉีดก็รายละเจ็ดสิบบาทอ่ะพี่คิดไป
ไร่เจ็ดสิบบาทสิบไร่ก็เจ็ดร้อย
ก็เจ็ด เจ็ดร้อยก็สองเกือบสามพันอ่ะ
อืม
งวดละเกือบสามพันบาทอ่ะ
ครับ
ดุ้งเลยอ่ะ
อืม
ที่มาลงทุนสูง มันไม่ไม่ใช่แบบนี้เนี่ย อ่า มันไม่ใช่แบบนี้อันนี้มันมันคือเราเราถือว่าเราพอใจ ใครก็ต้องคุ้มว่าคนคนที่จะใช้ตัวเนี้ย
ครับ
ต้องทำใจว่าเออมันเหลวเขียวเหลือเขียวเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ปูดปลาด
อืม
แต่คุณก็ใช้ได้ผลผลิตดี
ครับแล้วแปลงข้างเคียงที่เขาใช้เคมีเทียบกับเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเขาเกี่ยวได้
เขาได้ละ
กี่ทาง
เขาได้ไร่ละเกียนเหมือนกันแต่ต้นทุนการผลิตเขาสูงกว่าเรา
อืมได้ละเอียด สูงกว่าอืมครับ
ต้นทุนการผลิต เออจริงไหม